สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็ยังอยู่ในหน่วยการเรียนรู้ที่ 3 นะคะ ในเรื่องของการใช้งานอินเทอร์เน็ตนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนในรูปแบบการสืบค้นข้อมูลนะคะ เราจะมาดูรูปแบบการสืบค้นข้อมูลว่ามีรูปแบบการสืบค้นยังไง ให้นักเรียนเปิดหนังสือในหน้าที่ 63 เปิดหนังสือในหน้าที่ 63 นะคะ เราจะเรียนเรื่องรูปแบบการสืบค้นข้อมูลความรู้ รูปแบบการสืบค้นข้อมูลความรู้นะคะ ในรูปแบบที่ 1 จะสืบค้นหาในรูปแบบของ Index Directory นะคะ การค้นหาข้อมูลโดยการคลิกเลือกข้อมูลที่ต้องการดูในเว็บเบราว์เซอร์นะคะ จากนั้นหน้าจอก็จะแสดงรายละเอียดหัวข้อปลีกย่อยมาให้เลือกมากมายนะคะ ซึ่งการค้นหาในรูปของ Index Directory เนี่ย จะเป็นการค้นหาข้อมูลที่มีความเป็นระเบียบเรียบร้อยมาก เพราะจะสามารถคัดแยกข้อมูลออกเป็นหมวดหมู่ ออกเป็นประเภท หรือว่าจะออกเป็นรูปแบบต่างๆ โดยที่มีรายละเอียดเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ส่วนจะแสดงออกในฐานข้อมูลมีให้เลือกเท่าไหร่อ่ะ มันขึ้นอยู่กับฐานข้อมูลใน Index ว่ามีข้อมูลที่เราต้องการค้นหามากน้อยเพียงใดนะคะ ไปดูในรูปแบบที่ 2 นะคะ การค้นหาในรูปแบบของ Search Engine นะคะ การค้นหาข้อมูลผ่านเว็บไซต์ในอินเทอร์เน็ต โดยใช้ซอฟต์แวร์นะคะ ผ่านซอฟต์แวร์ค้นหาผ่านลักษณะของ Search Engine Search Engine ก็คือตัวที่เราใช้อยู่ปัจจุบันนี่แหละนะคะ การใช้งานจะต้องพิมพ์คำ keyword นักเรียนรู้จักคำ keyword ไหมคะ ใครรู้จักคำ keyword บ้างคะ รู้จักไหมเอ่ย คำ keyword รู้จักไหมใครตอบถูกบ้าง รู้จักไหมคะ ง่ายๆเลยคำ keyword ก็คือคำที่เราต้องการค้นหา อันนั้นเราเรียกว่าคำ keyword สมมุติว่าคุณครูต้องการหาข้อมูลของโรงเรียนเทพมิตรศึกษา คำ keyword ของคุณครูก็คือ โรงเรียนเทพมิตรศึกษา เข้าใจไหมคะคำ keyword เนี่ยที่ใส่ลงไปตรงเนี้ยคือคำที่เราต้องการค้นหาเราใส่เราอยากค้นหาอะไรเราใส่ลงไปเลยนะคะ เมื่อเราใส่คำ keyword จากนั้น Search Engine จะแสดง ปิดไมค์ด้วยข้อมูลและเว็บไซต์ต่างๆที่เกี่ยวข้องกับคำ keyword ที่เราต้องการค้นหา ออกมาให้เราดูนะคะ
เด็กเป็นโปเรากระโดดตักตรงตรงแตงตาตรงแตงไปพูดตรงตาตรงตาตรงกลางตาตรง ตรงเอ้ยตรงกลางตรงกลางตาตรง
ปิดไมค์ด้วย
เลขที่เท่าไหร่อ่ะ เลขที่33เลขที่33อยู่ไหมคะ เลขที่33ครั้งที่3ถ้าเรียกแล้วไม่ขานจะเช็คขาดนะคะ
มาค่ะ
น้องเวลาน้องพูดหรือว่าน้องจะเล่นน้องปิดไมค์ด้วยนะคะแล้วก็เวลาคุณครูสอนกรุณาเปิดกล้องด้วย คุณครูจะได้เห็นอิริยาบถของนักเรียนทุกคนว่าตีลังกาเอาขาไปชี้บนฟ้าหรือว่านั่งเรียนตัวตรงๆนะคะ คุณครูต้องการดูอิริยาบถในการนั่งเรียนของนักเรียนทุกคนว่าให้ความร่วมมือกับคุณครูแค่ไหนนะคะ ฉะนั้นชั่วโมงนี้ในขณะที่คุณครูสอนให้นักเรียนเปิดกล้องแล้วก็ตอบคำถามคุณครูด้วยโอเคไหมคะ
ค่ะ
เดี๋ยวเสียใจ
เลขที่ 1มาค่ะ
เลขที่เท่าไหร่คะ
31ค่ะ
อ๋อโอเคค่ะน้อง31เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวคุณครูสอนก่อน ทีนี้เปิดกล้องแล้วก็นั่งฟังคุณครูคุณครูถามอะไรถ้าตอบได้ก็ตอบนะคะ เว็บ Search Engine เนี่ยคือซอฟต์แวร์หรือโปรแกรมหรือเว็บไซต์นะคะที่ทำหน้าที่ในการค้นหาข้อมูลเช่นค้นหาข้อความ รูปภาพคลิปวิดีโอ หรือโดยการค้นหาข้อมูลจำเป็นต้องใช้สิ่งที่เรียกว่าคำ keyword ถ้าเราไม่มีคำ keyword เราก็จะหาข้อมูลไม่ได้นะคะเพราะเราไม่รู้จะหาอะไรเราจะหาถูกไหมเราก็หาไม่ถูกนะคะ อันนี้คือหน้าตาของ Search Engine ที่เราใช้กันอยู่ทุกวันเลยทุกคนต้องใช้แน่เลยไม่ว่าจะหา เกมนี้อยู่ในเว็บอะไร รายงานนี้คำส่งค้นหายังไงเราก็เข้า Google Google ช่วยเราได้เสมอ ทีนี้เรามาดูการใช้งานเว็บ Search Engine มีขั้นตอนดังนี้ 1. เปิดเว็บเบราว์เซอร์นักเรียนรู้จักคำว่าเว็บเบราว์เซอร์ไหม รู้จักคำว่าเว็บเบราว์เซอร์ไหมคะ นี่แหละสามอันนี้แหละเขาเรียกว่าเว็บเบราว์เซอร์นะคะ Internet Explorer Google Chrome Firefox อันนี้เราเรียกว่าเว็บเบราว์เซอร์แล้วแต่ที่บ้านไหนจะใช้อะไร สมมติว่าคุณครูใช้ Google Chrome นักเรียนบอกว่าที่บ้านนักเรียนใช้ Internet Explorer หรือที่บ้านผมใช้ Firefox อันนี้เป็นเว็บเบราว์เซอร์ที่แต่ละคนเลือกใช้นะคะ ตอนนี้คุณครูยกตัวอย่างในส่วนของ Google Chrome นะคะ เปิดเว็บเบราว์เซอร์และป้อน www.google.com ตัวนี้ ที่ช่องอยู่เว็บและที่ช่องที่อยู่เว็บ และกดปุ่ม Enter นะคะ จะปรากฏหน้าจอเว็บ Search Engine Google นี่แหละจะปรากฏหน้าจอแบบนี้ขึ้นมา นี่คือเว็บ Search Engine ของ Google นะคะ สองป้อนคำ keyword ที่ช่องกลางหน้าจอนี้ป้อนคำ keyword ลงไปในนี้ แล้วคลิกปุ่มค้นหาตัวนี้นะคะ กดปุ่ม Enter เราก็จะได้ข้อมูล อันนี้คือข้อมูลที่เราต้องการค้นหาเมื่อกี้เราพิมพ์คำว่า สัตว์ป่าสงวนเราก็จะได้ข้อมูลเกี่ยวกับสัตว์ป่าสงวนมาทั้งหมดเลย แต่ทีนี้คุณครูบอกว่าคุณครูต้องการค้นหาข้อมูลสัตว์ป่าสงวนที่มี .ppt ต้องการค้นหาเฉพาะไฟล์ PPT สัตว์ป่าสงวน ไฟล์ PPT คือไฟล์อะไรใครทราบไหมคะ ทราบไหมเอ่ย ไม่ทราบไปดูก่อนนะคะ ถ้าสมมุติว่า .doc .doc หรือ docx นะคะ จะเป็นไฟล์เอกสารที่สร้างมาจากโปรแกรม Microsoft Word คุณครูบอกว่านักเรียนเดี๋ยวนักเรียนไปทำรายงานเรื่องสัตว์ป่าสงวนส่งคุณครูนะคะ นักเรียนก็พิมพ์เลย DOC สัตว์ป่าสงวน นักเรียนก็จะได้ข้อมูล ไฟล์เอกสารนะคะ ที่เป็นสัตว์ป่าสงวนนักเรียนสามารถก๊อปมาวาง แล้วก็ทำส่งคุณครูได้เลย ถ้าสมมุติว่าเป็น XLS นะคะ ก็เป็นไฟล์ที่เกิดจากโปรแกรม Excel นะคะ ส่วน PPT หรือ PPTX นั่นก็คือไฟล์ PowerPoint ที่เราเรียกว่าไฟล์นำเสนอนะคะ PDF ก็คือไฟล์เอกสารที่ถูกแปลงจากไฟล์ประเภทต่างๆ มาเป็นไฟล์ PDF นะคะ เหมือนเวลาคุณครูส่งการบ้านส่งงานให้นักเรียนคุณครูก็แปลงเป็นไฟล์ PDF แล้วก็ส่งไปให้นักเรียนแบบนี้นะคะ ฉะนั้น นามสกุลของไฟล์แต่ละอย่างนักเรียนรู้ให้เข้าใจเลย .doc ไฟล์ Word XLS คือไฟล์ Excel PPT คือไฟล์ PowerPoint เพราะเมื่อเวลาที่คุณครูให้นักเรียนใส่ keyword หรือใส่คำที่ต้องการค้นหานักเรียนคุณครู นักเรียนไปหาข้อมูลของ สัตว์ป่าสงวนที่เป็นไฟล์ PowerPoint นักเรียนก็ต้องรู้จักว่า นักเรียนต้องใส่ นามสกุลของมันนะคะแล้วตามด้วยข้อมูลที่คุณครูจะให้ค้นหา นามสกุล PPT PowerPoint ของสัตว์ป่าสงวน มันก็จะได้ข้อมูลสัตว์ป่าสงวนที่เป็นไฟล์ PowerPoint สามารถนำมาเสนอนำมาส่งคุณครูได้เลยแบบนี้นะคะ ตัวต่อไป นี่อธิบายเกี่ยวกับเมื่อต้องการค้นหาไฟล์ข้อมูล ไฟล์ข้อความ doc นะคะ .doc นี่ก็คือไฟล์ Word ที่เราบอกไปแล้ว ของข้อมูลเกี่ยวกับอินเทอร์เน็ตก็สามารถพิมพ์ doc ลงในช่องค้นหาพร้อมกับคำ keyword ได้เลยนะคะ เว็บ Search Engine ก็จะแสดงเฉพาะ ไฟล์ข้อความ .doc ที่เกี่ยวข้องกับ อินเทอร์เน็ตเหมือนตัวนี้คุณครูต้องการหา ข้อมูลเกี่ยวกับอินเทอร์เน็ต .doc มันก็จะได้ไฟล์ข้อความที่เป็น ไฟล์ doc เห็นไหมคะนี่หนึ่งเห็นไหมมันก็จะโชว์มาแบบนี้เลย เพราะเราระบุว่าเราต้องการนามสกุล doc ตัวนี้มันก็เลยโชว์มาแบบนี้ ถ้าเรา .ppt ตรงนี้มันก็จะเปลี่ยนเป็นไฟล์ ppt ให้เรา มันก็ง่ายต่อการค้นหาของเรานะคะ อ้าวดูต่อไปในหน้าที่ตอนนี้คุณครูถึงหน้าที่ หน้าไหนละ หน้าที่ 68 เปิดหนังสือตามหน้า 68 เลยนะคะ นอกจากนี้นะคะ การค้นหาข้อมูลจากเว็บ Google นะคะ ยังสามารถระบุรายละเอียดอื่น ที่เจาะจงการค้นหาได้ดังนี้ 1. ค้นหาข้อมูลแบบ ระบุช่วงเวลา คือการค้นหาข้อมูลที่ถูกออนไลน์ ในช่วงเวลาที่กำหนดโดยกำหนดคำค้นที่ต้องการ แล้วคลิกเครื่องมือเลือกช่วงเวลาของข้อมูลที่ต้องการนะคะ เหมือนนักเรียนต้องการหาหุ่นยนต์เลียนแบบสิ่งมีชีวิตนะคะ พิมพ์ปุ๊บลงไป ทีนี้ไปคลิกในส่วนของเวลา นะคะ เวลาแล้วนักเรียนก็เลือกเลย นักเรียนจะเลือกเป็น เวลาใดก็ได้ ชั่วโมงที่ผ่านมา 24 ชั่วโมงที่ผ่านมา สัปดาห์ที่แล้ว เดือนที่แล้ว ปีที่แล้ว สามารถระบุได้หมดเลยในข้อมูลที่นักเรียนต้องการค้นหา นี่คุณครูยกตัวอย่างหุ่นยนต์เลียนแบบสิ่งมีชีวิตนะคะ ถ้านักเรียนเลือกแบบระบุวันที่นักเรียนก็ใส่เลยวันที่เริ่มต้นนักเรียนจะเอาตั้งแต่วันที่เท่าไหร่ สมมติว่าเอาตั้งแต่1 สิงหาถึง 15 สิงหานักเรียนกดเริ่มต้นมันก็จะหาระหว่างช่วงเวลา1 ถึง 15 สิงหาให้นักเรียนนะคะ อ้าวตัวต่อไปค้นหารูปภาพที่ตรงต่อความต้องการมากที่สุด ค้นหารูปภาพแบบเจาะจงสี สามารถค้นหารูปภาพแบบเจาะจงสีได้สี่ประเภท โดยกำหนดคำค้นที่ต้องการค้นหานะคะ แล้วคลิกเครื่องมือและเลือกสี 1. หาภาพสี 2. หาภาพขาวดำ 3. ภาพโปร่งใสนะคะ 4. ภาพเจาะจงสี นักเรียนลองยกตัวอย่างว่าถ้าสมมติคุณครูบอกว่าให้นักเรียนไปหาแบบเจาะจงสี นักเรียนสามารถหาข้อมูลอะไรมาได้บ้างคะเช่นอะไร ยกตัวอย่างได้ไหม สมมติคุณครูบอกว่าคุณครูต้องการหารูปภาพแบบเจาะจงสี คุณครูก็ใส่แบบ ปลากัด เอาแบบสีส้มๆสีสว่างสว่างมันก็จะได้รูปปลากัดมาเต็มเลย เป็นสีที่เราแบบอยากได้ปลากัดรูปสีขาวดำมีไหม ลองเสิร์ชดู แบบนี้เข้าใจไหมคะ คือเราจะหาอะไรแล้วก็ใส่สีหรือว่าค้นหาประเภทของสีได้เลย อยากได้สี ที่เป็นแม่สีทั้ง12สี หรือว่าอยากได้เป็นโปร่งใสที่มีสี หรือว่าแบบอยากได้เป็นภาพขาวดำนักเรียนกำหนดที่สีตรงนี้ได้เลย นักเรียนพิมพ์ปลากัดข้างบน อันนี้พิมพ์ไดโนเสาร์ใช่ไหม แล้วมาค้นหารูปภาพแล้วก็เลือกเป็นสีว่าจะอยากได้แบบสีไหน บางทีเราไม่ได้ใช้แบบนี้เยอะนะคะ ฉะนั้นรายละเอียดมันมีเยอะมีแบบค้นหาขนาดสีประเภทเวลา ฉะนั้นเอาไปใช้ให้หมดนะคะ เพื่อที่จะได้สมบูรณ์ ตัวที่สาม การค้นหาแบบเจาะจงประเภทนะคะ การค้นหาแบบเจาะจงประเภทนะคะ สามารถค้นหารูปภาพแบบเจาะจง5ประเภท โดยกำหนดคนที่ต้องการ แล้วคลิกเครื่องมือเลือกประเภทนะคะ นักเรียนอาจจะเลือกประเภทของใบหน้านะคะ ค้นหาใบหน้ามนุษย์ ภาพถ่ายนะคะ อาจจะค้นหาระบุแบบภาพถ่ายจากกล้อง clip art นะคะ ใช้สำหรับค้นหาภาพปะติดนะคะ ภาพลายเส้นใช้สำหรับค้นหารูปภาพวาดที่มีลักษณะเป็นลายเส้นเท่านั้น แอนิเมชันนะคะก็ใช้สำหรับค้นหาตัวการ์ตูนที่เคลื่อนไหวได้ นักเรียนจะทำรายงาน นักเรียนอยากจะได้รูปสวยๆมาตกแต่งนักเรียนก็ค้น แอนิเมชันเลือกแอนิเมชันนะคะนักเรียนก็จะได้รูปตุ๊กตากระดุกกระดิก เอามาใส่ในรายงานหรือว่าใส่ใน ของ PowerPoint ที่เรานำเสนอ สมมติว่านักเรียนคุณครูให้นักเรียนไปวาดรูปช้างมาหนึ่งตัวทีนี้คนที่วาดเป็นเขาก็วาดรูปช้างออกมาได้ ทีนี้เราวาดไม่เป็นทำไงล่ะ นักเรียนก็พิมพ์ว่าช้างและนักเรียนก็ไปกำหนดประเภทเป็นภาพลายเส้นนะคะ เพื่อที่จะได้วาดตามในอินเทอร์เน็ตที่เราไป search ค้นหามา นี่ก็คือการ ภาพลายเส้น ตัวต่อไปการค้นหารูปตามขนาดที่ต้องการนะคะ นักเรียนสามารถกำหนดขนาดของรูปได้เลย ขนาดใหญ่ขนาดกลางขนาดเท่าไอคอนหรือขนาดใหญ่กว่า เราสามารถเจาะจงเลือกขนาดได้เลยว่าเราอยากได้รูปแบบไหนนะคะ ตัวสุดท้ายการค้นหารูปเพื่อป้องกันการละเมิดสิทธิ์นะคะ โดยกำหนดคำค้นที่ต้องการคลิกเครื่องมือเลือกสิทธิ์ในการใช้งานจะปรากฏดังนี้นะคะ ภาพในกลุ่มที่ไม่สามารถนำไปใช้ได้ต้องขออนุญาตก่อน ในอินเทอร์เน็ตมีรูปภาพเยอะแยะมากมายเลยฉะนั้นเราต้องศึกษาแล้วเราต้องไปคลิกให้ดูให้ดีว่ารูปภาพที่เราจะนำมาใช้อ่ะ เขามีลิขสิทธิ์ไหม ถ้าเรายังเอารูปเข้ามาใช้แล้วก็ดัดแปลงเป็นของเราหรือไปเพิ่มเติมโดยไม่ได้รับอนุญาตอ่ะ อันนั้นเราทำผิดกฎหมายแล้วกฎหมายของลิขสิทธิ์นะคะ เขาจะมีบอกไว้เลยว่านำภาพไปใช้ได้สามารถแก้ไขภาพได้และสามารถนำไปใช้ในเชิงพาณิชย์ได้ อันนั้นเราใช้ได้แต่ถ้าเขาเขียนว่าห้ามนำภาพไปใช้ได้ ห้ามแก้ไขภาพและสามารถนำไปใช้เชิงพาณิชย์ใช้ได้ห้ามไปตัดต่อแก้ไขเพิ่มเติมเห็นไหมคะลิขสิทธิ์มันมีรายละเอียดปลีกย่อยหลายตัวฉะนั้นให้นักเรียนศึกษาแล้วก็ดูขอบเขตของมันดูให้ดีนะไม่ใช่ว่าไปก๊อปของเขามาหมด ทีนี้ ตอบคำถามไป จากที่อธิบายไปแล้วนะคะรูปแบบการสืบค้นหาข้อมูลความรู้ สรุปแล้วมีกี่รูปแบบ รูปแบบการสืบค้นหาความรู้มีกี่รูปแบบ มีกี่รูปแบบหนังสือก็บอกว่าเปิดตามไปด้วย มีกี่รูปแบบคะ เลขที่หนึ่งจะตอบไหม รูปแบบมีรูปแบบคะ ในหนังสือหน้า63อธิบายไปแล้วอธิบายคอจะแหกแล้ว รูปแบบการสืบค้นหาความรู้มีกี่รูปแบบ
สี่ครับ
มีเลยเหรอ
สี
สองครั่บสอง
รูปแบบ สองรูปแบบก็คือการ search ในรูปแบบของ อะไรอันแรก
รูปแบบของอะไร
การสืบค้นใน
Index
รูปแบบการสืบค้น
รูปแบบ
ข้อความ
ในรูปแบบ
ข้อมูล
รูปแบบอะไร Index Directory ใช่ไหมรูปแบบที่หนึ่ง
คน
รูปแบบที่สองคือ
Directory
แบบที่สองคืออะไร
Search Engine ใช่ไหมคะ
Search English
Search Engine ทีนี้คุณครูถามว่าการใช้งานเว็บ Search Engine อะ ทำยังไงบ้างหนึ่งทำไงก่อน
มีทำให้ก่อน C R
ดูสิ
นี่
Energy
การใช้งานเว็บ Search Engine
รูปแบบ Index อ๋อสองรูปแบบ
ใช่
เปิดเว็บหมู
รูปแบบแล้ว
เปิดเว็บ
เว็บบราว์เซอร์โครม
เบราว์เซอร์เปิดเว็บ
ใช่ เปิดเว็บเบราว์เซอร์แล้วก็พิมพ์ Google ลงไปใช่ไหมคะ
ครับ
ครับ
เมื่อพิมพ์แล้วเราใส่คำ keyword ลงไปใช่ไหม
ครับ
ครับ
เมื่อใส่คำ keyword ลงไปแล้วกดปุ่มอะไร
ปุ่ม Enter ครับ
ปุ่ม Enter ครับ
ถูกต้องใส่ keyword กดปุ่ม Enter เราก็จะได้คำที่เราต้องการค้นหานั่นก็คือขั้นตอนการค้นหาโดยใช้ Search Engine ทีนี้เดี๋ยวคุณครูจะลองให้นักเรียนไปใช้ ค้นหา Search Engine ดูนะคะว่าค้นหายังไง เอาไปดูงานของเราว่าคุณครูให้นักเรียนไปค้นหาอะไร เอาสมุดเลย
บาย
กิจกรรมที่6นะคะกิจกรรมที่6ของวันนี้ ให้นักเรียนค้นหาภาพเขื่อนรัชประภาจากอินเทอร์เน็ต พิมพ์ภาพและติดลงในสมุดพร้อม กับสรุปข้อมูลตามประเด็นที่กำหนดให้นะคะ คุณครูมีหัวข้อให้นักเรียนสรุปอยู่4ข้อ 1 สถานที่ตั้ง 2 จุดเด่น 3 สถานที่ท่องเที่ยวมีอะไรบ้างนะคะ 4 เที่ยวเขื่อนเชี่ยวหลานหรือเขื่อนรัชภาแหล่งท่องเที่ยวได้รับฉายาว่าอะไรเพราะอะไรนะคะให้นักเรียนไปค้นหาแล้วก็ตอบคำถาม4ข้อนี้ เป็นกิจกรรมที่6โอเคไหมคะ เอาลอกก่อนหรือว่าจะให้แคปหน้าจอส่งให้ในไลน์กลุ่มแล้วก็ค่อยไปลอกในไลน์กลุ่มก็ได้ถ้าสมมติว่าใคร มองไม่เห็น
กรุงเทพ
ครูคะเขียนลงสมุดใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเขียนลงสมุดต่อไปเลยกิจกรรมที่6
ครับ
ใครที่ยังไม่กิจกรรม1
ครับ
ถึง 5นะคะกรุณาเว้นสมุดไปด้วยแล้วก็ไปทำกิจกรรมที่6น้องเอาสมุด เอาสมุด ใครที่ว่ายังไม่ทำดีสมุดยังใหม่ยังไม่ได้ เริ่มการใช้งานนะคะ เว้นหน้าที่หนึ่ง
คุณครูคะ ไหมคะ
อะไรนะ
ต้องติดรูปไหมคะ
เดี๋ยวค่ะเดี๋ยวอธิบายแป๊บนึงเดี๋ยวแป๊บนึง ใครที่ยังไม่ได้เริ่มทำกิจกรรมที่1ถึงกิจกรรมที่5นี้นะคะเว้นหน้าแรกไว้ แล้วก็หน้านี้เป็นกิจกรรมที่1กิจกรรมที่2นับไปเลย กิจกรรมที่3กิจกรรมที่4
คุณครูคะ
กิจกรรมที่ 5และ
ไม่
ที่6มาเริ่มหน้านี้เป็นกิจกรรมที่6
เห็ น PowerPoint ของคุณครู
เดี๋ยวแป๊บนึง เดี๋ยวให้ลอกกิจกรรมที่6ลงไปแล้วก็ตอบคำถามนะคะ ทีนี้คุณครูบอกว่าให้ติดรูปด้วยแต่ ถ้าใครไม่สะดวกที่จะปริ้นไม่ต้องปริ้นนะคะเว้นไว้ เว้นที่ติดรูปไว้
ผมว่าสวย
นักเรียนอาจจะวาดหรือว่าอาจจะเว้นไว้ก่อน ใครจะวาดก็ได้หรือว่า ใครจะไม่วาดวาดไม่เป็นก็ไม่ต้องวาด เว้นไว้ตรงกลางนะคะ
ว่าได้ไหม
วัดได้ใช่ไหมครับ
วาดได้ค่ะ
ไม่เห็น PowerPoint อะค่ะ
ครับ
เนี่ยเห็นยัง
อืมอมไม่
เห็นแล้วค่ะ
โอเค เดี๋ยวคุณครูจะแคปหน้าจอกิจกรรมที่6ส่งให้นักเรียนด้วยฉะนั้นถ้าสมมติว่าใครจะไปดูในไลน์ก็ได้นะ คือดูแล้วได้ตอบคำถามเลยแต่นักเรียนเขียนไว้เสร็จก่อนกิจกรรมที่6ให้นักเรียนค้นหาภาพเขื่อนรัชประภาจากอินเทอร์เน็ตพิมพ์ภาพและติดลงในสมุดพร้อมสรุปข้อมูลตามประเด็นที่กำหนดให้นะคะ ก็เว้นไว้ติดรูปแล้วก็เขียนว่าเขื่อนรัชประภา1สถานที่ตั้ง2 3 4นักเรียนก็ตอบเลยตอบเสร็จก็ถ่ายรูปส่งมาปกตินะคะ
คุณครูคะ
ค่ะ
วันที่13นี้หยุดไหมอะคะ
วันที่13หยุดค่ะ เพราะว่าน้องต้องมารับเงินค่ารับเงิน2,000ใช่ไหมคะ
แล้วหยุดแต่ป.4 หรือว่าหยุดทุกป.เลยอะคะ
หยุดแต่ป.4 ค่ะ นี่เหมือนวันนี้ป.2 หยุดเพราะวันนี้ป.2 มารับเงิน เมื่อวานของป.1 วันนี้ป.2 แล้วก็ของป.4 วันจันทร์
อ๋อ
ค่ะ เตรียมเอกสารมาให้เรียบร้อยนะคะ ใช่ค่ะพรุ่งนี้ของป.3 วันจันทร์ของป.4
คุณครูคะเอกสารมีอะไรบ้างคะ
นักเรียนคุณครูแคปหน้าจอส่งไปให้ในไลน์กลุ่มแล้วนะคะ ของกิจกรรมที่6นักเรียนสามารถเข้าไปดูได้เลย
แต่ของหนูมันยังไม่ขึ้นนะคะ
ค่ะ
ได้แล้วครับคุณครู
ก็ลบ
ในไลน์กลุ่มป.4/3 มีแล้ว
ส่งไปแล้วส่งมาแล้วครับ
รู้แล้วครับ
เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวนะ อ้าวทีนี้เตรียมเอกสารมาให้เรียบร้อยนักเรียนก็เข้าเว็บไซต์โรงเรียนใช่ไหมคะ แล้วก็ปริ้นเอกสารมาได้เลย แล้วก็ถ่ายบัตรประชาชนคุณแม่หรือคุณพ่อ กรอกมาให้เรียบร้อย แล้วก็มายื่นอย่างเดียว แล้วก็ รับนมไปด้วย
คุณครูคะวันนี้ของป.3รับเงินใช่ไหมคะ
วันนี้ของป.2 ค่ะ
โอเคค่ะ
นี่